นิทานสั้นสอนใจ เรื่องเงาแห่งบรรพชน ณ หมู่บ้านห้วยคำใต้ จังหวัดเชียงราย เป็นหมู่บ้านเงียบสงบท่ามกลางหุบเขาและป่าทึบ ตอนที่หนึ่ง เสียงกระซิบในสายลม เย็นวันหนึ่ง หลังเลิกเรียน การเดินลัดทุ่งนาเพื่อกลับบ้าน ท่ามกลางเสียงสายลมพัดผ่านหญ้าแห้งที่เอ็นไหวไปมา ในลมที่เงียบสงบนั้นเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่า การ กลับบ้านเถอะ เสียงที่คุ้นหูแต่แปลกประหลาด มันฟังดูอบอุ่นราวเสียงของใครสักคนในครอบครัว แม้จะหันมองไปรอบๆก็ไม่พบใครเลย พอกลับถึงบ้านเขาก็เล่าให้แม่เดือนฟัง แม่เพียงยิ้มจางๆแล้วบอกว่า บางทีปู่ย่าบรรพชนอาจกำลังคิดถึงหลาน คืนนั้นเขาฝันเห็นเงาผู้หญิงแก่ในผ้าซิ่นเดินมาหยุดอยู่ปลายเตียง มองเขาด้วยดวงตาอ่อนโยนก่อนจะเอื้อมมือมาลูบผมแล้วหายวับไปกับลม เมื่อสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาพบกลิ่นน้ำอบอ่อนๆลอยอยู่ในอากาศ แม้ไม่มีใครเปิดหน้าต่างหรือจุดอะไรเลย เป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มรู้ว่า บางอย่างเฝ้ามองเขาอยู่ ตอนที่สอง รูปเก่าในหีบไม้ ใต้ถุนบ้านไม้หลังเก่า การเจอกล่องไม้เก่าที่วางอยู่ แม่ห้ามเปิดแต่ความอยากรู้อยากเห็นพาเขาไปเปิดมันในยามบ่าย ตอนแสงสลัว ข้างในเต็มไปด้วยผ้าขาวเก่าๆห่อรูปถ่ายขาวดำ ภาพชายชราในชุดนักรบสมัยโบราณยืนถือหอกหน้าศาลไม้ มีตัวอักษรจารึกด้านล่างว่า บุญเรือง ผู้พิทักษ์แดนเหนือ เมื่อจ้องตาชายในภาพเขารู้สึกวูบหนึ่งเหมือนถูกดูดเข้าสู่ภาพ และรู้สึกหนักหัวราวกับแบกบางสิ่งไว้ โดยไม่รู้ตัว เขารีบปิดหีบ แต่ก่อนจะได้เดินหนี เสียงกระซิบเดิมดังขึ้นอีก ดูแลให้ดี มันคือสายเลือดของเจ้า เขาเคยได้ยินแม่เดือนเล่าว่าปู่บุญเรือง เคยเป็นนักรบผู้คุ้มครองหมู่บ้าน จากเพชรภัยผีพราย ก่อนเสียชีวิตก็สั่งเสียไว้ว่า เลือดของข้ายังไม่สิ้นจะหวนกลับมาในวันที่หมู่บ้านต้องการ การเริ่มสงสัยว่าเรื่องผีบรรพชนอาจไม่ใช่แค่ความเชื่อของคนเฒ่า ตอนที่สาม กลิ่นธูปลอยมา คืนนั้นหลังจากเก็บรูปเก่าการนอนกระสับกระส่ายฝันเห็นชายชราในชุดนักรบมายืนข้างเตียง มือหนึ่งวางบนหัวเขา อีกมือชี้ไปที่ป่าใหญ่ท้ายหมู่บ้าน ภัยกำลังมา เจ้าต้องเตรียมตัว สะดุ้งตื่นด้วยเหงื่อชุ่มตัว เขาสูดหายใจแรงๆแต่จู่ๆกลิ่น ธูปหอมจางๆก็ลอยอบอวลทั้งที่ไม่มีธูปอยู่ในห้อง ความกลัวแล่นปราดเข้าจับหัวใจแต่แปลกที่มันไม่ได้ทำให้เขาหวาดหวั่นนัก กลับรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังคอยปลอบประโลมเขาอยู่ในความมืด ตอนเช้าแม่เดือนเห็นเขาหน้าซีดจึงถาม การเล่าให้ฟัง แต่แม่เพียงแต่มือเขาเบาๆแล้วบอกด้วยน้ำเสียงสั่นไหว อาม่าอ่อนยังอยู่ ไม่ต้องกลัวนัก ลูกหลานของเรามีคนคุ้มครอง การเริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาเจอเป็นผี หรือเป็นครอบครัวที่ไม่มีวันจากไปกันแน่ ตอนที่สี่ เส้นแบ่งแห่งศรัทธา วันพระใหญ่ การถูกแม่จูงไปวัดประจำหมู่บ้าน หมอคำล่า หมอผีผู้เคร่งขรึมจ้องมองเขาเขม็ง หลังพิธีทำบุญจบเสียงแหบต่ำของแกเอ่ยขึ้น เด็กนั่นมีเงาตามติดเห็นไหม แม่เดือนยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ลูกข้าเป็นสายเลือดบรรพชนแท้ น้ำเสียงแม่เต็มไปด้วยศรัทธาและความกลัว หมอคำล่ายิ้มบางๆก่อนหยิบได้สายสิญจน์สีเก่าเส้นหนึ่งคล้องข้อมือการ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าจะอยู่กึ่งกลางสองโลก เจ้าจะต้องเชื่อ เชื่อในสิ่งที่ตามองไม่เห็นไม่งั้นเจ้าจะหลงทาง การรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่เย็นเฉียบไหลเข้าสู่ร่างกายพร้อมกับได้มงคล เขาก้มหน้าลงด้วยความสับสนในใจ แต่ลึกๆแล้วเขากลับรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาดราวกับมีใครมากอดเขาไว้จากเบื้องหลัง ตอนที่ห้า วิญญาณในป่าช้า จอมเพื่อนซี้ตัวแสบชวนการไปผจญภัยในป่าช้าใต้ต้นโพ ไปดูผีไหมมึง จอมหัวเราะร่า แต่การลังเลเพราะรู้สึกถึงไอเย็นผิดปกติ เมื่อเข้าไปถึงใต้ต้นโพทั้งสองพบหินแกะสลักรูปลิงโบราณวางอยู่ท่ามกลางดงหญ้าแห้ง จอมปากเสียล้อเล่น ของเก่าๆแบบนี้ไม่มีอะไรหรอก แล้วเตะหินนั้นด้วยเท้าเปล่า ทันใดนั้น ลมแรงพัดวูบผ่านหญ้ากระพือเหมือนเสียงกระซิบโกรธเกรี้ยว การได้ยินเสียงต่ำกึกก้องในหัว มึงลบหลู่กู คืนนั้นจอมเริ่มมีอาการแปลกๆไข้ขึ้นสูงพร่ำเพ้อว่าเห็นเงาดำมานั่งทับอก การนั่งเฝ้าเพื่อนทั้งคืน ในใจได้แต่ภาวนาเงียบๆถึงอาม่าอ่อนและปู่บุญเรือง ช่วยเพื่อนผมด้วยขอร้อง เช้ามืดกลิ่นธูปหอมลอยมาอีกครั้งและไข้ของจอมก็ลดฮวบลงอย่างน่าอัศจรรย์ ตอนที่หก คืนจันแดง หมู่บ้านห้วยคำใต้ตกอยู่ใต้แสงจันทร์แดงฉาน ฟ้าทั้งฟ้าราวกับถูกย้อมด้วยเลือด คืนนี้เองที่การฝันประหลาด ในความฝันเขาเห็นตัวเองในร่างชายหนุ่มสวมชุดนักรบพื้นเมืองยืนเคียงข้างปู่บุญเรือง ผู้มีใบหน้าเคร่งขรึมแต่เปี่ยมไปด้วยเมตตา เจ้าคือสายเลือดของข้า มีหน้าที่สืบทอดจงจำไว้ เสียงกลองศึกดังก้องในหู ภาพไฟไหม้หมู่บ้าน ลมหายใจกลิ่นคาวเลือด ทุกความเจ็บปวดพุ่งปะทะเข้ามาในหัวใจ ตื่นขึ้นมาการน้ำตาไหลอาบแก้ม โดยไม่รู้ตัว เขาก็หมัดแน่นความกลัวค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่เพียงบรรพชนที่เฝ้าปกป้องเขา แต่เขาเองก็มีหน้าที่จะปกป้องพวกเขาเช่นกัน ตอนที่เจ็ด ตะกรุดบรรพชน หมอคำล่านัดการไปยังศาลใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กลางหมู่บ้าน การคุกเข่า ต่อหน้าหีบไม้เล็กๆที่หมอคำล่าเปิดออก เผยให้เห็นตะกรุดเก่าแก่ห่อด้วยผ้าไหมแดงซีด นี่คือของสืบทอด ใส่ไว้กับตัวห้ามพรากห้ามสูญหาย หมอเสียงหนักแน่น ยื่นตะกรุดให้การด้วยสองมือ เมื่อปลายนิ้วสัมผัสตะกรุดโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน การเห็นเงาเงาของเหล่าญาติพี่น้องบรรพชนโบราณยืนอยู่ล้อมรอบเขา ดวงตาของทุกคนเต็มไปด้วยความคาดหวัง และคำสัญญาเงียบๆ มือการสั่นเทาเขาเก็บตะกรุดแนบอกความอบอุ่นประหลาดไหลเข้าสู่หัวใจ จากนี้เจ้าจะไม่เดินคนเดียวอีกแล้ว หมอคำล่ายิ้มมุมปากก่อนเคาะศีรษะเขาเบาๆ ตอนที่แปด วิญญาณร้ายในหมู่บ้าน เพียงไม่นานหลังคืนจันแดงชาวบ้านเริ่มล้มป่วยทีละคนบ้างฝันเห็นเงาดำบ้างได้ยินเสียงกรีดร้องในยามค่ำชาวบ้านหวาดผวาต่างเชื่อว่าผีร้ายในป่าใหญ่กำลังตื่น แม่เดือนพาการไปไหว้ศาลปู่ย่าม่าอ่อน ขอให้ช่วยปกป้องหมู่บ้านแต่ภัยร้ายกลับใกล้เข้ามาทุกขณะ คืนหนึ่งการได้ยินเสียงกรีดร้องปานจะขาดใจ ดังมาจากท้ายหมู่บ้าน เขารีบคว้าตะกรุดแนบอกหัวใจ เต้นระรัวในความมืดเขาเห็นแสงริบหรี่สีทองเจิดจ้าแปรเปลี่ยนเป็นเงาร่างปู่บุญเรือง ถือหอกสกัดวิญญาณร้ายไว้ไม่ให้ล้ำเส้นเข้ามาในหมู่บ้าน ในแสงสว่างนั้นการได้ยินเสียงอ่อนโยน เจ้าต้องลุกขึ้นแล้ว ตอนที่เก้า การทดสอบสุดท้าย การยืนอยู่หน้าศาลบรรพชนท่ามกลางแสงจันทร์ซีดพิธีกรรมเก่าแก่เริ่มขึ้นหมอคำล่าโปรยข้าวสาร และน้ำมนต์รอบตัวเขาสายลมหมุนวนก่อเกิดเสียงกระซิบจากอีกโลกหนึ่ง เลือกเสียจะสืบทอดหรือจะหนี ในใจเขาสั่นไหวมันง่ายนักที่จะหันหลังหนีไปใช้ชีวิตแบบเด็กธรรมดา แต่ภาพของแม่ภาพของชาวบ้านที่ศรัทธาในตนเองปรากฏชัดขึ้น ผม จะสืบทอดการพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ดวงตาแดงก่ำ ตอนที่เก้าการทดสอบสุดท้าย การยืนอยู่หน้าศาลบรรพชนท่ามกลางแสงจันทร์ซีดพิธีกรรมเก่าแก่เริ่มขึ้นหมอคำล่าโปรยข้าวสารและน้ำมนต์รอบตัวเขาสายลมหมุนวนก่อเกิดเสียงกระซิบจากอีกโลกหนึ่ง เลือกเสียงจะสืบทอดหรือจะหนี ในใจเขาสั่นไหวมันง่ายนักที่จะหันหลังหนีไปใช้ชีวิตแบบเด็กธรรมดาแต่ภาพของแม่ภาพของชาวบ้านที่ศรัทธาในตนเองปรากฏชัดขึ้น ผมจะสืบทอดการพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ดวงตาแดงก่ำด้วยทั้งความกลัวและศรัทธา เมื่อคำพูดหลุดออกมาทั่วศาลบรรพชนสว่างใส ด้วยแสงสีทองเงาบรรพชนรุ่นแล้วรุ่นเล่าโน้มตัวลงคำนับเขา ตอนที่สิบเงาไม่เคยหาย แม้ภัยร้ายสงบลงหมู่บ้านกลับคืนสู่ความสงบแต่การรู้ดีว่าหน้าที่ของเขาเพิ่งเริ่มต้น ทุกค่ำคืนก่อนนอนเขาจะจุดธูปหนึ่งดอกหน้าหิ้งบรรพชนและกระซิบเบาๆขอฝากตัวกับปู่ย่าอาม่าอ่อน บางคืนเมื่อลมพัดผ่านหน้าต่างเขาจะได้กลิ่นน้ำอบและเสียงหัวเราะอ่อนโยนลอยมาในสายลมราวกับอาม่าอ่อน ยังนั่งอยู่ปลายเตียงไม่เคยไปไหน เขายิ้มบางๆก่อนหลับตาลง เพราะเขารู้แล้วว่า เงาแห่งบรรพชนไม่เคยจางหายตราบที่หัวใจยังระลึกถึงพวกเขา ติดตามตอนต่อไปในภาคสองศึกใหม่ในหมู่บ้านกดติดตามด้วยนะครับ